ใกล้สุดเลยอ่ะ น่ารักมาก น่ารัก
cute กันด้วยเหรอ
หอมแดงหอมแดงนี่ไงมีตัวเล็กด้วย
น้องเรียกว่าหอมแดง
โอเค
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตก
ตัวใหญ่มาก
อย่าเก่ง คนถือก็ มัน เหนื่อยนั่น ถ้าเก่งอ่ะ
ตัวน้อย เสร็จแล้ว ช้าแล้ว โอ้ย อันนึงจะทำแบบนี้ ตา อันนึงจะทำเป็นตานะ ทำตามที่ก่อน จะทำเป็นรูปอะไรก็ได้ เสร็จแล้วชั้นที่สอง
ไหนเต่าใหญ่
ต่อไปชั้นที่สอง ก็เมื่อกี้หนูเห็นเต่าใหญ่
ขอนะขอนะขอนะ
นิกกี้งั้นเอาอีกสองอันข้างในไป เอาซ้อมมัน
สิว่าโอ๊ย
ไม่ได้
สิว่า
เอาอีกหนึ่งอัน
ปลานี่ขี้เกียจหิวแล้วมั้งนี่
ตัวใหญ่ไหม
แล้วให้มันตรงนี้สิ
ตัว หนีเลยอ่ะ นะ
เดี๋ยวพี่นิว ปลาโคตรใหญ่
ใหญ่มาก
นี่หนูจะให้ตัวใหญ่
ระวังตกอย่าไปใกล้
เฮ้ยตกไปโดนกินเลยนะเนี่ยตัวใหญ่มาก
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ไม่ต้องไปใกล้มาก เดี๋ยวค่อยล้าง
ตัวอะไรมันตัวเล็กอ่ะ
สล็อตมันจะเดินช้าๆลงนี้
น่ารักอ่ะ อร่อย
เฮ้ยคุณ กูเลี้ยงก็ของกูเฉย น้องสาวใหญ่จน